สวัสดีครับ พบกับบ่าวกึ่มอีกแล้วครับผมมื้อนี้บ่าวกึ่มมีสิ่งดีๆมานำเสนอพี่น้องท่านผู้ชมเฮาเนาะครับเนาะมื้อนี้บ่าวกึ่มสิพามาเบิ่งวิธีการ อ่าใส่หน่วยปาล์มสดเนาะครับเนาะในการ อ้อยไฟหรือว่าเป็นเชื้อเพลิงในการดังไฟก่อไฟเนาะครับเนาะ อันนี้เป็นหน่วยปาล์มที่บ่าวกึ่มเก็บมาใหม่ๆสดๆเด้อครับเด้อนี่ หน่วยปาล์มที่แบบว่า อ่ามันมันสุกคาต้นเนาะครับเนาะแล้วที่นี่หลังจากหลังจากที่มันสุก แล้วมันหล่นเนาะครับเนาะมันมันเหลืองมันสีถ้ามันแก่จัดมันสีออกสีเหลืองเหลืองส้มส้มบ่แม่นสีเหลืองเนาะครับเนาะอันนี้เอิ้นว่าสี สีเหลืองเหลืองแหละเหลืองเหลืองกับส้มส้มสีออกไปทางแดงเนาะครับเนาะ หลังจากอ่าที่ปาล์มแก่จัดเพิ่นก็สีหล่นเนาะครับเนาะเฮาก็สังเกตเอาเฮาก็ไปเก็บเอาเนาะครับเนาะถ้าแม่นดำๆหัน มันบ่แก่เฮาบ่แม่นดอกที่ว่าเฮาต้องเอาหน่วยแก่ๆเพราะหยังครับเพราะว่าเฮาเอาหน่วยแก่ๆที่พื้นหล่นน่ะเพราะว่าเราที่นี่เฮาก็เก็บหลังจากที่เฮาเก็บทั้งไตที่พื้นหล่นแล้วเฮาก็ยังเด็ดเอาทึ่งๆอ่าทลายพื้นได้อีกเนาะครับเนาะมันสิเด็ดง่ายรุดรุดโคลยรุดโคลยออกแต่ว่าถ้าเฮาสิไปสิไปเอาไอ้ ทลายที่พื้นบ่ทันแก่เนาะครับเนาะมันสิออกสีเอ่อสีดำๆเนาะครับเนาะสีสีน้ำตาลแล้วก็ออกออกสีดำเนาะครับเนาะอันนั้นคือว่า เพราะหยังเฮาบ่เอาเพราะว่ามันบิบ่ได้เนาะครับเนาะมันบ่แก่แล้วก็เฮาสิเอามาใส่ดังไฟนี่มันสิบ่ได้ผลเนาะครับเนาะเพราะว่ามันบ่ทันมีน้ำมันเนาะครับเนาะเพราะฉะนั้นแล้วนี่อันนี้เฮาไปหาเก็บเอาขอเขาเจ้าเอาผู้ใดที่เพิ่นมีสวนปาล์มเนาะครับเนาะเพิ่นบ่หวงดอกว่าขอหน่วยปาล์มสุก ไปไว้แต่อ้อยไฟไว้แต่ดังไฟในเด้อบางทีเนาะครับเพิ่นก็ให้เพิ่นบ่หวงอันนี้เบาเบากึมเก่ามาเนาะครับเนาะแล้วที่นี่วิธีการเนาะครับเนาะหลังจากได้มาแล้วเฮาก็มาทุบจังซี่ครับนี่ ทุบจังซี่บ่ทุบก็เอามีด สีสับๆก็ได้ครับเป็นหยังค่อยต้องทุบ เพราะว่าเฮาทุบทุบจังซี่ เพื่อว่าสิให้ เปลือกของปาล์มเนาะครับมันเป็นขุยให้มันเป็นขุย หลังจากที่น้ำมันพื้นออกแล้วที่นี่เฮาจุดไฟก็สิจุดติดง่ายเนาะครับเนาะเวลาเฮา อ่าเวลาเฮามาดังไฟเทื่อไม้เฮาสิได้บ่ต้องมาทุบให้มันยากเสียเวลาเนาะครับเนาะอันนี้คือเดี๋ยวบ่าวกึมสิให้เบิ่งกันแล้วกันอันนี้คือบ่าวกึม ที่บ่าวกึมทุบทุบไม้บางนึงนี่ครับนี่ นี่คือที่บ่าวกึมเอามาใหม่เด้อครับเด้อ นี่ครับ ส่วนอันที่บ่าวกึมทุบไว้ก่อนหน้านี้บ่าวกึมตากแดดไว้ประมาณสามมื้อนะครับเนาะเป็นทรงไหน อันใส่ถุงไว้ครับนี่ครับ จะเป็น สีสีน้ำมันเพิ่นออกแล้วนะครับเนาะ แต่สีสีบสดคืออันใหม่ เห็นบ่ อันใหม่ที่สีสดสีเหลืองเหลืองกลัวเนาะครับเนาะ ส่วนอันนี้ที่บ่าวกึ่มทุบแล้วก็ตากแดดอันนี้บ่าวกึ่มตากแดดได้สามมื้อเนาะครับเนาะหลังจากที่เราทุบแล้วเราก็เอาตากแดดเด้อครับเด้อ อ่าการตากแดดบ่าวกึ่มแนะนำให้ใส่ ใส่ภาชนะที่แบบว่า เออบ่แม่นว่าเฮาสิไปตากเทิง สังกะสีหรือตากเทิงดินเนาะครับเนาะเพราะว่าอ่าที่เฮาทุบแล้วนี่ เวลาตากแดดมันมีความร้อน ไอ้น้ำมันจากเปลือกของปาล์มนี่เพิ่น สิระเหยแน่แล้วก็เพิ่นสิมันสิหยดมันสิละลายเป็นน้ำเนาะครับเนาะเป็นน้ำมันถือความร้อนมันสิมันสิอีหยังล่ะแบบว่ามันสิละลายเป็นน้ำหั่นล่ะมันก็สิหยดลงดินเนาะครับเนาะเพราะฉะนั้นเราต้องใส่ภาชนะที่เป็นแบบว่า คล้ายๆกะละมังหรือหยังก็แล้วแต่เพราะว่าหลังจากเราตากแดดแล้วน้ำมันเพิ่นเพิ่นละลายออกเพิ่นก็สิได้บ่เหี่ยลงดินบ่ไปไสเพิ่นก็สิอยู่ในหน่วยปาล์มในไอ้ ไอ้นี่ที่เราทุบเนาะครับเพิ่นสิเข้าเนื้อดีแล้วที่นี่เราก็ หลังจากเราเก็บยามแลงเราเก็บ เช้าแดดแล้วเราเก็บเราก็คนๆครับคนๆให้น้ำมันเพิ่นเข้าแล้วมือไม่เราก็ตากอีกตากประมาณจักห้ามื้อก็ใช้ได้แล้วครับอันนี้บ่าวกึ่มตากสามมื้อนะครับเด้อเดี๋ยวบ่าวกึ่มสิจุดให้เบิ่งว่า หลังจาก พาไอ้ทุบๆแล้วนี่ครับคือว่าเราทุบให้มัน แหลกๆเกลี่ยๆไอ้เปลือกเพิ่นจังซี่แล้วที่นี่เวลาจุดเราก็สิจุดง่ายเนาะครับเนาะเอามาใส่ได้เลยเราบ่ต้องมาเสียเวลาทุบแล้วบ่าวกึ่มสิจุดให้เบิ่งนะครับเด้อ เล็กขีบทานขีบกัน อันนี้คืออัน ที่บ่าวกึ่มตากแดดไว้แล้วสามมื้อเนาะครับเนาะ บ่าวกึ่มก็สิตากประมาณจักห้ามื้อนะครับเด้อ ถ้าแม่นว่า เฮาบ่ตากแดดเฮาเอาเอาไว้ในทุบแล้วเอาไว้ในห่มเลยมันมันบ่ถือความร้อนมัน มันสีไอ้ไอ้ขึ้นล่าครับขึ้นล่าสีขาวนะครับเนาะเพราะฉะนั้นเราต้องตากแดดก่อน ติดบ่ เดี๋ยวเด้อ อยากล่มเนี่ย นี่ครับ ป่องๆไว้กัน นี่คือวิธีการนำปาล์มเนาะครับเนาะนำหน่วยปาล์มมา มาทุบมาใส่สำหรับ ออยไฟ ก่อฟืนก่อไฟแหละเนาะครับเนาะอันนี้เวลาเฮา เฮาจุนสีแล้วก็ใส่เตาเฮาก็เอาไม้ออยใส่มาดินี่ครับนี่ ติดแล้วครับ เพราะว่าหน่วยปาล์มเพิ่นสิมี น้ำมันเนาะครับเนาะน้ำมันเพิ่นอยู่ทั้งทั้งใน ทั้งในเนื้อของหน่วยในเนื้อหน่วยปาล์มแล้วก็อยู่ทั้งทั้งนอกปอมครับอยู่เปลือกนี่เพิ่นเป็ดน้ำมันนะครับเนาะนี่คือติดแล้วครับนี่ แต่วันนี้เฮาก็ใส่เตาเอาไม้ออยเนาะครับเนาะอันนี้เอาไว้ก่อน เดี๋ยววันนี้บ่าวกึ่มสิพาเบิ่งอันอันนี้คือบ่าวกึ่ม ไอ้ทุบแล้วก็ตากแดดไว้แล้วสามมื้อนะครับเนาะ บัดนี้เอามาเบิ่ง อันใหม่ อันที่เราทุบใหม่ๆนี่จุดติดบ่เนาะครับเนาะอันใหม่ๆนี่ ก็ติดคือกันนะครับเนาะเดี๋ยวให้บ่าวกึ่มให้เบิ่งนะครับเด้อ สมมติว่านะ อันอันนี้คือว่า อันนี้กระสุกดูแต่ว่ามันมันใหม่เนาะครับเนาะมันเหลืองจังสีน้ำมันเพิ่นบ่ท่าน บ่ท่านแปรรูปบ่ท่านหมักท่านหมมอันไหนของเพิ่นล่ะ เฮาทุบก็สิจุดติดอยู่นะครับเนาะเอา แต่ว่าเอาไว้ก่อนตัวนี้เอาไว้ก่อน อันนี้ก็มาใหม่คือกันแต่บ่าวกึ่มสิให้เบิ่งว่าตัวใดที่มันถ้าแม่นว่าเฮาสิจุดฟ้าวๆยังเฮาบ่ต้องหมักตรงหยังเนาะครับเนาะมันสิใส่ช่วงไหน อ่าหน่วยปาล์มหลังจากที่พื้นสุกพื้นแก่จัดเต็มที่มันจะเป็นสีเหลืองสีส้มจังสีเนาะครับเนาะ แล้วแล้วพอทิ้งไว้โดนๆเพิ่นก็สิเป็น เดี๋ยวเด้ออันเป็นประมาณนี้ครับเริ่มดำเดี๋ยวบ่าวกึ่มสิหาหน่วยที่ดำดำหลายๆนี่ครับ เห็นบ่ที่แรกก็สีส้ม สีส้มส้มเบิดหน่วยพอโดนๆไปเพิ่นก็สิออกเป็นดำๆสีดำๆนี่สิครับนี่ แต่เหลือสมอยู่หน่อยนึงโดนนี่ดีก็สีดำจนเบิดหน่วยแล้วเนาะครับเนาะ นี่นี่นี่ครับนี่ พออยู่โดนๆนี่ดีเพิ่นก็สีดำเบิดหน่วยจังซี่แหละครับคือเป็นน้ำมันเลยตัวนี้เพิ่นน้ำมันเพิ่นหมัก ไออยู่ในเนื้อเพิ่นโดนเองโดยธรรมชาติแล้วอันนี้ทุบทุบได้เลยครับ อันนี้บ่าวกึ่มเก็บมาใหม่พร้อมกันแล้วครับแต่ว่าบ่าวกึ่มเลือกให้เบิ่งหน่วยที่แบบว่าเพิ่น ที่เฮาสิจุดดังไฟได้เลยนะครับเนาะ คือว่าตัวนี้มัน สุกแล้วก็เพิ่นได้ที่น้ำมันเพิ่นเยิ้มออกเบิดแล้วนะครับเนาะเยิ้มที่น้ำเปลือกน้ำมันเพิ่น หมักหมมได้ที่เรียบร้อยตัวนี้จุดได้เลย อันนี้มาใหม่ก็จุดได้เลยครับนี่เดี๋ยว เด้อจิบทานก่อน เอาเอาตกซ้ำ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว จี้ออกดีๆกัน มันบอกครับน้ำมันเป็นเยิ่มเลย นี่จุดไหม มือกับมันแล้วล่ะมือบักกึมก็ได้ เดี๋ยวเด้อ ตัวนี้คือตัวใหม่เลยครับตัวที่บักกึมเก็บมาใหม่แต่ว่าเลือกหน่วยที่แบบว่าพื้น พื้นน้ำมันพื้นบ่มได้ที่แล้วหน่วยพื้นที่เป็นสีดำเนาะครับเนาะ นี่ครับ นี่คือเอามาใหม่ได้ครับนี่มันพ่ท่านได้ตากแดด พ่ท่านได้ตากแดดสามมือสามอันที่เบากึมจุดในเบื้องที่แรกนะครับเนาะ นี่ครับ แต่ว่าเบากึมเลือกเอาหน่วยที่พื้น พื้นดำแล้วเต็มที่ถ้าพื้นดำแล้วคือว่าน้ำมันพื้น บ่มน้ำมันพื้นซึมซับ เขาในเปลือกแล้วเรียบร้อยนะครับเนาะอันนี้เขาก็มาทุบๆเขาก็จุดได้เลยครับ อ่า เรียบร้อยครับผม มาเบิ่งอีกอันหนึ่งบัดนี้บัดนี้ ไอ้หน่วยจังสี่ติดบ่อันบ่าวกึ่มสิเบิ่งหน่วยเหลืองๆหน่วยเหลืองๆสีนะครับเนาะ หน่วยใหม่ก็ได้ นี่ มันเหลืองจันทร์สียังแข็งโป๊กอยู่ยังบีบอันแต่แม่นดำๆสิ คือว่าน้ำมันเพิ่นบ่มได้เต็มที่นี่บีบสีสีนุ่มๆครับ นี่ สีดำเริ่มเบิดสีออกสีน้ำตาลเบิดนี่คือบ่าวกึ่มว่าบีบมันที่บุ่มนี่นี่คือตัวนี้เป็นน้ำมัน ทุบจุดได้เลยคือบ่าวกึ่มจุดให้เบิ่งเทื่อที่สองคือเทื่อมันหนึ่งนี่เนาะครับเนาะส่วนนี้มันสีแข็งปกนี่ แต่ว่าติดบ่ว่าตีมาบ่าวกึ่มเทียได้เบิ่งก็ติดอยู่คือกันเนาะครับเนาะแต่ว่ามันก็สิใช้เวลาเนี่ย เห็นบ่ครับเนื้อมันเข้าทุบแล้วมันก็บ่คือ บ่คือตัวนี้ เพราะว่าเพิ่นยังใหม่อยู่แปลว่าน้ำมันเพิ่นยัง บ่ทันหมักบ่ทันบ่มอันใดของเพิ่นสักอย่างเนาะครับเนาะ มันก็เลย เดี๋ยวเบิ่งว่ามันก็จุดไปเบิ่งติดบ่ พอเพิ่นติดมันติดครับแต่แบบว่ามันก็ใช้เวลาแหน่มันบ่คือ ที่ผ่านๆมาเนาะครับเนาะ ถ้าได้ติดแล้วเฮาจุดติดแล้วบ่ดับง่ายเด้อครับเด้อหน่วยปาล์มนี่บ่มีดับง่ายดอกหาไม่อ้อยใส่รถ อ่ะ คุยดีเงี้ย อ่ะหน่วยสดๆมาใหม่ๆแดงๆสีมา บ่เกิมจุดให้เบิ่งมันติดบ่ว่าติ มันก็สิติดอยู่นั่นแหละครับแต่ว่ามันก็สิใช้เวลาแน่เพราะว่าน้ำมันเพิ่นยังบ่หมักบ่บ่ม ได้ทีคืออัน ก็ดำๆที่บ่เกิมว่านะครับเนาะ เอาไปแจกเด้งซะละ ติดบ่ รุ่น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  ลมน้ำแน่หรอวะ เขาต้องทุบ ถามว่าติดบ่ก็ติดอยู่เนาะครับเนาะแต่ว่าเขาเพียงแต่ว่าตัวเปลือกพวกนี้เขาต้องทุบให้มันขุยๆหลายๆนะเพราะว่าน้ำมันมันยังบ่มบ่ได้ที่คือเบากึมวานล่ะมันคือพวกดำๆพวกนี้ครับนี่ ครับ แต่ก็ติดแต่ไม่ได้ติดแล้วก็บ่บ่ดับง่ายเลยครับ นี่นะครับเนาะนี่ ถือว่าติดครับหน่วยใหม่ก็ถือว่าติดสรุปแล้วหน่วยปาล์มนี่เขาเอามาดังไฟ ติดทุกหน่วยนะครับเนาะแต่ว่าเพียงแต่ว่าถ้าเขาเอามาทุบแล้วเขาก็ ทุบเก็บไว้นี่เวลา เวลาเขาสีดังไฟเทื่อใหม่เทื่อต่อไปเขาสีได้บ่ต้องทุบยากเนาะครับเนาะ นี่เคล็ดลับดีๆเด้อครับเด้อไว้นั่นดอกเพราะบ่าวกึมไปเก็บมานี่ก็เพราะว่าน้ำมัน น้ำมันโซล่าหรือว่าน้ำมันดีเซลที่บ่าวกึมใส่ดังไฟเนาะครับเดี๋ยวบ่าวกึมใส่เบิ้งนะครับเด้อ ปกติบ่าวกึมดัง ปกติบ่าวกึ่มดังไฟที่ใส่นี่ครับใน ย่องมะพร้าว แล้วบ่าวกึ่มก็สิซื้อน้ำมันโซล่ามาเนาะครับน้ำมันค่อยดังง่ายก็เอา ย่องมะพร้าวนี่จุ่มใส่น้ำมันโซล่าแล้วก็จุดลุกบุบโลดแล้วก็ไม้อ้อยใส่เนาะครับเนาะพอดีน้ำมันเบิด แล้วก็อยากมาแบ่งปัน สิ่งดีๆให้พี่น้องท่านผู้ชมเฮานำเนาะครับเนาะ ว่าหน่วยปาล์มมันดังไฟได้แท้บ่ดังจังไหนมาทีเนาะครับเนาะนี่เรียบร้อยครับสรุปหน่วยปาล์มดังไฟได้เนาะครับเนาะเดี๋ยวบ่าวกึ่มสิลองจุดแล้วก็ดัง ใส่เตาให้เบิ่งเลยก็แล้วกันเนาะครับเนาะเพราะว่าบ่าวกึ่ม ก็ไปว่านป่ามาเพราะฝนตกว่าหันไปว่านป่ามาก็ได้ปลาเข็งแน่ปลา กระเดิดบ่าวกึ่มก็สิย่างกินแรงเนาะครับเนาะเดี๋ยวเอาป่ามาให้เบิ่งเลยครับเด้อ เห็นบ่ นี่ครับ ปลาเข็งปลากระเดิดปลาเข็งแม่ใหญ่ดิ เบิ่งครับ เพียเห็นบ่ ปลาเข็งปลากระเดิด ปลา กระแยงสองตัวมั้ง บ่าวกึ่มก็สิย่างกินแรงแล้วครับ เดี๋ยวไปเบิ่งวิธีการดังไฟด้วยหน่วยปาล์มกันครับผม เดี๋ยวสิว่าตัวกันเนาะครับเนาะเดี๋ยวบ่าวกึ่มสิ ก่อไฟดังไฟให้เบิ่งเลยก็แล้วกัน นี่ครับ เลือกเอาหน่วยดำๆที่แบบว่าน้ำมันเพิ่นน่าสิ บ่มได้ที่แล้ว แต่อันใหม่นะครับนี่บ่แม่นอันที่บ่าวกึ่มตากแดดไว้สามมื้อนะครับอันนี้คืออันที่ บ่าวกึ่มเก็บมาใหม่น่ะแต่ว่าบ่าวกึ่มเลือกเอาหน่วยดำๆคือที่ว่าเนาะครับเนาะ น้ำมันน้ำยางเพิ่นปมเพิ่น ซึมเข้าในเปลือกในหยังดีแล้ว ทุบๆครับ จูดบาดนี่ เนี่ย ติดเด้อติดเด้ออย่าให้ขายหน้าท่านผู้ชมเด้ เคลียร์คุยคุณน้องดีๆเนี่ยอ๋อ สิดับก็ดับย้อนตอนว่างนี่ละ ไม้อ้อยกับไม้อ้อยที่บ่าวกึ่มไปเก็บมา ที่ว่าไม้อ้อยบ่ต้องหักบ่ต้องผ่าแล้วครับนี่ รถเพิ่นเหยียบแตก กึมก็ไปเก็บเอากอบเอา แต่ว่าตากว่าท่านแห่งดีมันได้ดอก ไปนั่นไปนี่ เมื่อคือเหมือนตากได้ข้าวเดียวออกนอกบ้านย่านฝนตกห้ำกับฝ้าวเก็บไว้ก่อนเนาะครับเนาะเพิ่นก็เลยตาก บ่ได้เต็มมือเต็มเว้นปานใด ติดดีหรอกครับ อันนี้เอาไม้อ้อยใส่แล้วก็เอาถ่านใส่ ก็ดีอย่างหนึ่งเนาะครับเนาะเป็น เคล็ดลับดีๆซอยให้ประหยัดเงินในการซื้อขี้ไต้หรือว่าซื้อ น้ำมัน โซล่าหรือว่าดีเซลเนาะครับเนาะมาใส่ในการ ดังฟืนดังไฟ ง่ายดี ใส่ วัตถุดิบจากธรรมชาติที่เราหาได้เนาะครับเนาะ เคล็ดลับดีๆมาฝากพี่น้องท่านผู้ชมเมาซ้ำนี่แล้วนะครับเด้อคลิปนี้ ขอบคุณที่รับชมคือเก่านั่นแหละอย่าลืมเป็นกำลังใจให้บ่าวกึ่มนะครับกดติดตาม ซับสไครบ์กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งนำเพื่อบ่พลาดทุกการอัปโหลดคลิปใหม่ของบ่าวกึ่มครับผมเจอกันคลิปหน้านะครับเด้อขอบคุณหลายๆครับ อันพวกนี้ที่เหลืออยู่ในบ่าวกึ่มก็สิทุบไว้นะครับ ทุบแล้วครับตากแดดไว้คือว่านละ บ๊ายบาย หนังไฟย่างปลาก่อนบัดนี้